รณีที่10ตำรวจโทหญิง
ฮะ
กรสศิเนี่ยนะคะเป็นนายจ้าง
ครับ
อืม
แล้วไปทำร้ายร่างกายอดีตนายทหารหญิงคนหนึ่งจนเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
อืม
ครับ
ฮะ
เป็นเรื่องเป็นราวนะคะหลังจากนั้นก็เจ้าตัวเนี่ยนอนคุกไปนะคะ นี่ค่ะนี่นะคะทีนี้มันมีคลิปเนี่ยค่อยๆถูกปล่อยออกมาถูกปล่อยออกมา
อืม
ก่อนอันเนี้ย
ล่าสุด
ก่อนอันนี้มี2คลิปใช่ไหม
ใช่
อา
นี่คลิปล่าสุดค่ะคุณกันจอมพลัง
โอ้
ปล่อยออกมาเป็นคลิปอะไรอ่ะ
เขาทำอะไรอะเขาทำอะไร
อยากดูใช่ไหมพี่อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูค่ะลองดูหน่อยนะคะมันคืออะไร
เออๆอยากทำอะไร
ก็เมียไอ้ โดนตีนะจนตอนนี้อยู่นี่ไม่ได้
คนที่ว่าขายน้ำเนี่ยนะ เขาพูดดีนะ
โดนตีเลยอะ
ใช่แต่สีหน้าเขาเศร้ามากเลยนะแฟนแพทอะ
ตีตีแล้วเฮียบอกว่าตีมันเองก็เงียบไปคืออย่าไปเถียงมันถ้าเถียงมันยิ่งตี
ค่ะ
อา
ลักษณะเหมือนเขาชันเข่าอยู่ปะ
นี่นะคะ คือ10ตำรวจโทหญิงเนี่ยบังคับให้อดีตทหารหญิงคนนี้คานเข่า
อืม
เข้ามาหา เนี่ยค่ะเป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่แหละคือหลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่ามีคลิปไอ้ลักษณะแบบนี้ออกมาอีกหรือเปล่านะคะ
ครับ
มันสะท้อนให้เห็นพฤติกรรมหรือวิธีคิดความคิดของ10ตำรวจโทหญิงท่านนี้นะ
เหมือนมุมมองว่าคนเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม
ใช่
แล้วถ้าดูจากอย่างเงี้ยมีคนถือกล้องถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
เออ
ใช่นะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนอกจาก10ตำรวจโทหญิงกรศศิที่มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้คุณกันจอมพลังแล้วก็ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ค่ะพาอดีตทหารหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็เป็นผู้เสียหายเนี่ยคุณผู้ชมไปที่สภ.ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับหนุ่มคนสนิทของ10ตำรวจโทหญิงกรศศิ
อืม
อืม
ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ครับ
อ๋อ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายอย่างทารุณกรรม ทีนี้พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้คือยังไงคะมีโอกาสคุยกับ อดีตทหารหญิงท่านนี้ค่ะผู้เสียหายบอกว่าเคยถูกผู้ชายคนนี้ใช้อาวุธปืนตบหน้า
โอ้โหนี่ไงทางซ้ายเนี่ย
นี่ค่ะ ใช้เท้าเหยียบ ใช้เครื่องช็อตตามร่างกายใช้มีดจี้ใช้ไม้ตีหากทำอะไรไม่ถูกใจผู้ชายคนนี้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ที่ราชบุรีเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะทำร้ายร่างกายเสมอนะคะเพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงต้องลงมือเอง
ทำไมอ่ะ
บอกว่ากลัว10ตำรวจโทหญิงกรศศิจะเจ็บมือ
โอ้โห
ก็เลยทำแทน
อืม ในส่วนตัวของผู้ชายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำเองทำแทนแฟนเขาเองค่ะ
ทำไมถึงได้ทำคือวันนั้นเขาไม่พอใจเหรอคะหรืออะไร
แฟนเขาหงุดหงิดโมโหค่ะบางทีหนูลืมของหรือว่าของในตู้เย็นมันหมดอายุอย่างเงี้ยแฟนเขารู้สึกว่าเขาโกรธหรือเขาโมโหอย่างเงี้ยพอแฟนเขาเริ่มจะแบบโกรธเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวเราเจ็บมือ
เขาเคยห้ามบ้างไหม
เคยค่ะมีล่าสุดถ้ามันเป็นเรื่องที่มันแบบเป็นมีดอย่างเงี้ยเขาจะห้ามค่ะ
ในตอนวินาทีที่ผู้ชายเอาที่ช็อตไฟฟ้าช็อตที่คอเราเนี่ยค่ะผู้หญิงอยู่ในอาการยังไงหรือมีการห้ามปรามหรือเขาไปสั่งอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เขายืนดู
ค่ะ
เนี่ยค่ะแสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนนี้มีผู้ต้องหาเนี่ย2 คนแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะก็คือ10 ตำรวจโทหญิง
กรศศิ
กรศศิกับผู้ชายคนนี้นะคะทีนี้ผู้เสียหายค่ะยังบอกอีกว่าแม้ที่ผ่านมาเนี่ยเธอจะได้รับบาดเจ็บทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะแต่คิดเสมอว่า หมู่หมวยเนี่ยก็คือ10
อืม
ตำรวจโทหญิงกรศศินั่นแหละ เขามี2ชื่อนะ
ครับ
ชื่อหมวยกับชื่อนุชนะคะ
ครับ
เออ
ผู้เสียหายบอกว่าก็ยังคิดเสมอว่าคุณหมวยเนี่ยเป็นผู้มีบุญคุณนะคะจนถึงตอนนี้เธอก็ยังเป็นห่วงนะคะที่ถูกฝากขังแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีทีนี้คุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่ถูกออกมาแฉแบบนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะเป็นประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายทารุณกรรมต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
มันมีประเด็นเรื่องของการเข้ารับราชการของคุณหมวยด้วย
เออใช่เนาะ
ตอนเข้ารับราชการเป็นตำรวจเนี่ยตอนนั้นอายุ39 ปีนะคะ
อ่า
คือถ้าไปดูหลักเกณฑ์เนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเกินหลักเกณฑ์การรับสมัครเข้ารับราชการตำรวจหรือเปล่า
อืม
เรื่องนี้ค่ะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะออกมาชี้แจงบอกว่า10 ตำรวจโทหญิงกรศศิเนี่ยนะเข้ารับราชการเมื่อปี 2560 ใช้วุฒิปวสด้านบัญชี
ครับ
ย้ายมาที่สำนักงานงบประมาณและการเงินสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเมื่อพิจารณาผู้มีคุณสมบัติตามวุฒิขาดแคลน
ครับ
อืม
ถึงแม้ว่าการระบุคุณสมบัติเนี่ยระบุไว้ว่าไม่เกิน35 ปีนะคะ
ครับ
แต่มันมีข้อยกเว้นตามกฎหมายกตร.ว่าสามารถดำเนินการได้
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่
นี่คือ
เขาเปิดช่องเอาไว้เขาเขียนไว้จริงๆเมื่อวานพี่ไป
อ๋อ
ค่ะ
เปิดดูมาเปิดช่องเอา
ค่ะ
แต่ว่าขีดเส้นใต้ว่าตามวุฒิขาดแคลน
ไว้ อ่า
ส่วนวุฒิที่กรศศิเนี่ยใช้ก็คือวุฒิปวสด้านบัญชี
ค่ะ
อืม
อืมโอเค
เนี่ยค่ะหลังจากนี้เนี่ยนะคะพันตำรวจเอกกฤษณะบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีการดำเนินการรับเข้ารับราชการถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่ย้ำเลยนะคะบอกว่าหากตำรวจทำผิดต้องได้รับโทษมากกว่าคนทั่วไปแต่กรณีนี้มันเป็นกรณีความผิดส่วนบุคคลคืออยากให้มองเป็นเรื่องส่วนบุคคลเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
เป็นไปตามกระบวนการนะครับคือจริงๆเรามีตำรวจประมาณ 200,000 กว่าคนนะฮะเราก็ใช้วิธีการที่เป็นหนึ่งในกระบวนการในการคัดเลือกคัดสรรคนเข้ามามีคุณสมบัติที่ครบถ้วนนะครับยกเว้นในเรื่องอายุซึ่งเมื่ออายุเกินก็เข้ากฎกตรที่สามารถยกเว้นได้ถ้า คณะกรรมการได้พิจารณามองเห็นแล้วว่ามีเหตุผลและความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่า มีคณะกรรมการมีกระบวนการแล้วก็มี การคัดเลือกตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนที่ว่า ออกมาแล้วจะไปประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรตรงนั้นอยากให้มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ก็เขาตามเรื่องที่ไปทำส่วนตัวกันอยู่นี่แหละแต่เขาสงสัย
ค่ะ
ก็คือมีระเบียบกำหนดไว้จริงผมก็เห็นกับตา
ครับ
เปิดเอาไว้ แต่ถามอาจารย์ที่เขา นะครับที่เขามีความรู้อ่ะเขาบอกว่าคนที่จะเข้าในหลักเกณฑ์นี้มันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ
อืม
เฉพาะด้าน
ค่ะ
เก่งมาก
เก่งมากใช่
เพื่อจะเข้าไปช่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ไม่ใช่รับใครก็ได้เขาก็เลยถามว่า ผู้หมู่เนี่ยเก่งด้านไหน
อืม
สำนักงานที่เธอไปทำเนี่ยเป็นสำนักงานงบประมาณและการเงินนะ
ค่ะ
แล้วเธอใช้วุฒิปวสด้านบัญชี
เออ
เป็นวุฒิขาดแคลน
ฮะ
เป็นขาดแคลน
แสดงว่าหาไม่ได้แล้วสิหรือว่าในหน่วยงานไม่มีแล้วขาดแคลนอยู่
ไม่ถ้าอย่างนั้นก็คือตัวเธอต้องมีความสามารถเก่งกาจในด้านใดด้านหนึ่งที่จะสามารถช่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อย่างยิ่งยวด
เออ
ค่ะ
ครับ
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้สังคมถาม
เออคือพูดง่ายๆเป็น rare item อะใช่ไหมคะ
ใช่
เออแล้วเธอเป็นแบบนั้นไหม
คือเก่งแบบหาที่อื่นไม่ได้แล้วอ่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ <laughs> สังคมตั้งคำถามเยอะเหมือนกันนะคะทีนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ามีการเปิดเผยผลการสอบปากคำ10ตำรวจโทหญิงบอกว่า
ครับ
กรณีการใช้วุฒิปวสเข้าสมัครราชการตำรวจปี 2560 โดยมีผู้ใหญ่พาไปฝากเข้ารับราชการไอ้ประเด็นนี้ก็ประเด็นหนึ่งเนี่ยนะคะต่อมา10ตำรวจโทหญิงคนดังกล่าวเนี่ย บอกว่าพาผู้เสียหายก็คือ อดีตนายทหารหญิงคนนั้นน่ะนะคะไปฝากเป็นทหารก่อนที่จะพามาเป็นคนรับใช้ส่วนตัวแต่ไม่เปิดเผยวิธีการไอ้ประเด็นปัญหาเหล่านี้รวมถึงเจ้าตัวเนี่ยเป็นตำรวจใช่ไหมแต่ไปช่วยราชการกรมนภาค
อืม
4ส่วนหน้าที่ภาคใต้แต่ ต้องไปอยู่ใต้เจ้าตัวอยู่ราชบุรี
อืม
แล้วไปอยู่ใต้เนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
คือตามระเบียบแล้วคือว่าเขาเป็นผู้เสียสละเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องของยศเนี่ยมันจะเป็นการพิจารณาแบบทวีคูณ
ครับ
คือถ้าใครไปทำจริงคุณเอาไปเลยเขาให้ แล้วไปทำจริงหรือเปล่าไม่รู้
ก็ตามรายงานข่าวเนี่ยถ้าเกิดฟังจากผู้เสียหายบอกว่าไม่เคยไปทำงานนะ
คือต้องไปดูด้วยไหมว่ามีการรายงานตัวมีการลงชื่อ
ค่ะ
แล้วถูกมาช่วยราชการเหรอยืมอีกทีเหรอหรือยังไง
เข้าไปปฏิบัติหน้าที่บ่อยแค่ไหน อืม
แล้วปัจจุบันยังทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานประจำตัวสวคนหนึ่งด้วยนะคะแต่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่เห็นเอกสารยืนยันใดๆ
ครับ เออ
นะคะบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้คำมั่นกับสังคมเลยนะว่าคดีนี้จะไม่จบแบบเงียบๆแน่นอนให้รอดูเลยนะคะตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาที่มีอัตราโทษสูงถึง20 ปีหมายถึงโทษจำคุกนะ
อันนี้เป็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ค่ะ
ครับ